ไหนดูซิเช้านี้มีอะไรดูบ้าง โอ้ shit ว่าไงทุกคนผมแม่ต่อเองนะ ตอนนี้เราอยู่ใน Lethal Company กันอีกแล้วกับพวกเรา
ทำไมทำไมต้องทำเสียงแบบไม่มีอะไรพูดต่อ
ก็มันดูเป็นมิตรมากกว่าไง
ดูหน้าหน้าตีปากต่อแล้วพูดต่อเลย
ได้ก็อยู่กับพวกเราสามคนมันเหมือนเดิม แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาด้วยใหม่ทอนด้วย
จะเรียกว่าสามคนได้ยังไง
โทษครับ
คือสามคนไม่เหมือนเดิมเพราะเรามีเพิ่มมาหนึ่งคน
ไม่มันก็ต้อง กูกูลาออกแล้วกูออกจากยานแล้ว
ต่อพูดต่ออยู่กับใครอยู่กับใคร
อยู่กับใครครับ ฮัลโหล น้องเป็นใครเหรอครับ
ผมเป็นคนดีแค่นั้นแหละ
คนดีครับผม
ไอ้เฮียคนดี โอเคมึงชื่อคนดีใช่ไหมหยอกไอ้เฮียชื่ออะไร พูดชื่อมึงมา
สวัสดีสวัสดีครับคนดี อะไรหรอ
ไอ้เฮียเด็กเท็ดดีว่ะแม่ง
ผมชื่อคนดีครับ
กูกูปิดคิวแล้วไอ้กูไปละ
ผมชื่อคนดีครับครู
สวัสดีครับคนดีสวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับสุดหล่อทำอะไรกันอยู่หรอ
น้องวิงวิงเขาชื่อน้องกาย โอเคนะทุกคน โอเค รู้กันหมดแล้วนะ เกมนี้กายตายได้นะเว้ยพวกไอ้พวกมือไอ้พวกมือเก่าอ่ะอย่าตายนะอย่าเพิ่งรีบตาย
มันเล่นยังไงอ่ะพี่
กายเคยเล่นมาแล้วน้องกายก็หวานใส่
อ๋อ
โอ้ยแล้ว
ไอเด็กเหลี่ยม
เนี่ยแล้วคือแบบพี่ภพก็บอกผมว่าแล้วว่าเนี่ยเนี่ยพี่ภพแบบเขาบอกว่าพวกพี่อยู่แต่ในยานอ่ะพี่ภพไปลุยเอาของข้างในมาหมดเลย
ตอแหลไอ้เหี้ยพวกกูออกไปลุยบ่อยอะตาย
ลุยบ่อยแต่ก็ตายแบบโอ้คนไปลุยไม่บ่อยยังตายน้อยกว่า
โอ้ยมันนี่มันขิงกูอะ
ตอนแบบไปลงสนามจริงแบบโดนแก๊ตลิงยิงตายอะไรก็ไม่รู้ตัวยังหลบได้
กูโดดลงแล้วแม่ง
ต้องวางแผนก่อนไหมจับคู่
จับคู่ก็ได้มามามานี่กูโดน
เข้ายังไง
โอ้เสียร่วงจังเลย
ทิ้งเหรอเนี่ย โอ้โห
เสียร่วงจัง
นี่
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกูดูกูดูกู ดูไว้ นี่แหละฝีมือระดับพระการเฮ้ยนี่เป็นไง โอ้โห
ไม่มีทาง
นี่ตรงนี้
เปิดประตู
<laughs>
เอ้ยเอ้ยมีของ มีของ มีของ เอ้ย ด้านล่าง ด้านล่าง อยู่ด้านล่าง ของของด้านล่าง
ข้างล่างข้างล่าง
เอ้ย ซ่อนอยู่ตรงนี้เหรอ อ่า ได้แล้ว
ห้องอื่นเปล่า
เอาของขวัญ
เฮ้ย อะไรอ่ะ New Creature Data Sense Terminal เฮ้ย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 
อุ้ย หนีเร็วหนี
ไม่มีของฟาดอ่ะ
โชคดีพี่พี่โชคดีพี่ผมไปแล้ว
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เราก็เติมว่าแต่ว่า
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
อะไรคุณตกวะ
ไอ้เหี้ยอะไรไม่ช่วยมาได้ไงอ่ะ เฮ้ยไม่ช่วยไม่ได้
เราเจอเขาไม่ได้แล้ว คือผมคือผมแบบคือผมเห็นเขาโดนข้อหัวแล้วของก็หล่นผมหยิบของแล้วเขาวิ่งออกมาเลย
ไอ้เหี้ยเขาเดียเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย เอ๊ปลอดภัย
กายหายไปไหนคำถาม
อ้าว เฮ้ยจริงจังวะเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่
ข้างหลังพี่เราหายไป
จริงจังวะเนี่ยตายวะเนี่ย
ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
ไอ้ยังอยู่เหรอ เอ้ยเอ้ยมึงจะรีบกดไปไหนเฮ้ยของก็วางไม่ครบเลยเหี้ยเดี๋ยวก็ตายกันหมด ไปละกูไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ใครกดวะ ดูดูดู
สกิ้งกี่สกิ้ง
นี่นี่เป็นไงไม่โดนไม่โดน
อ่ะอีกทีนึงอีกทีนึง
เออ ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
เราเราเสียคนไปหนึ่งคนน่ะ
อะ แม่งเมื่อกี้กูไปผิดทาง sorry อะ โอ้ shit ไม่ใครอ่ะอันนี้ใครอ่ะ
เราจะ
สมหน้า
แล้วเราจะช่วยเขายังไง
ใครอันนี้ใคร
อ่าน้องน้องนะ
เอ้ากายเหรอโตกายไม่น่าเลยเอ้า
ก็กดตีไม่ได้ โอ้แต่นี่เริ่มหนึ่งแล้ว
นึกว่าเป็นภพซะอีกโทษโทษกายเหรอพี่ sorry ว่ะนึกว่าเป็นภพซะอีก โอ้ ไอ้เหี้ยตายกันหมดเลย ไปเลย ปิดเลยแม่งเอ้ยโห ทำงานภาษาอะไรกันว่าไม่เป็นมืออาชีพกันเลย แต่ละคน ใช่ไม่ได้จริงๆขึ้นละสตาร์เซฟตายโคตรรั่วเลยแม่งสลาม โดนแล้วโดดไม่ผ่านนะโดดโดนสลาม
เกือบแล้วเกือบรอด
เฮ้ยเซฟ เซฟ มานี่มานี่ อ๋อ
งั้นเราดินแล้วเราไปเลย
เตรียมตัวนะ
โอเคสามสองหนึ่งไปหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
ไปไปไม่ต้องรอไม่ต้องรอมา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 ไม่ต้องรอ
เนี่ยเดี๋ยวเรา เดี๋ยว ได้ร้อยห้าสิบเดี๋ยวเรากลับมาขนของนี่สองอันเราก็รวยแล้ว
เออใช่เออแล้วเราเราเราก็ไปเลยเราก็ไปเลย
เฮ้ยแมนแมนเงียบเงียบเงียบแมนเงียบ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 
อะไร
อีกคิด มันมันมันจะมีหมาอยู่
โอเคโอเคโอเค นี่ยังไงก็อยากได้ของวะก็ต้องไปเอาปะวะ
ไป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 เอาอีกสองอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซฟอยู่ไหนเซฟ เซฟ ไอ้เหี้ย Confirm ไอ้เหี้ย
ปล่อยให้พวกเขาอยู่ข้างใน ไปแล้วพี่ปะพวกเรากลับไปยานกันเถอะ
อะไรอยู่ข้างหน้าเช็คก่อน
กูตายคนเดียว เซฟไปไหนอะ เซฟ
อุ้ย
ตัวอะไรมาแล้วใกล้
ยอ ยอ เอ้ยตายไปเลย ตายไปเลย
คืออะไรเนี่ย
แต่ตามองไม่เห็น
เซฟกูวางมันเอง
ตายไปเลย
กูวางกันไว้เองเซฟ
มีของวางอยู่ข้างหน้าเต็มเลยอ่ะ
กูเหลือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกูไปกูไปดึงแบตเตอรี่มาเว้ย
ใช่แหละเห็นอยู่
ตุ้ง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 
โอ้โห
สองร้อย
สองร้อยเจ็ดสิบแปดจงปลาบปลื้มในตัวแมนซะเถอะ
อะไรอ่ะ
เย้พวกเราไม่ตกงานแล้ว
ชม ชมฉันให้มากกว่านี้ซิ
เราไม่ตกงาน
มัน
เห็นไหม
แล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ทำได้ตั้งสามร้อยหกสิบเอ็ดเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นปะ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 เกมพี่แล้วอ่ะมึงว่ากูไว้เห็นไหมดูเกมนี้ซะก่อน
มันก็มีทั้ง
แหก
เป็นยังไงอะพี่
วันที่ดีและวันที่ร้ายทั้งนั้นแหละ
มันวันที่ดีเสมอถ้ามีแมนอยู่ ผมปะโหล ผม เซฟอยู่ไหน
ไหน
ไอ้เหี้ย ผมช่วยเซฟก่อนผมเดี๋ยวนี้ไม่
แต่แต่มันล็อกนะอันนี้อันนี้คือคือห้องมันล็อกทั้งสอง
มือเปล่าเอง
ต้องหากุญแจเอ้ยเรามีกุญแจอยู่นี่ต้องไปเอาที่ที่ที่โน่นโอ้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 ใครตีกู
ประตูเลย
อุ้ยเชี่ย พอไอ้สัสจะตายแล้ว
เปิดเราแรกกูฟาดให้นะ
เปิดแล้ว อย่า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 ไม่ต้องฟาดกูแล้วจะตายแล้ว
เดี๋ยวกูเช็คก็รอบก่อนเอาข้างบนด้วยเช็คหัวด้วย
หมดละ
ไม่มีหรอกมั้ง เก็บเลย
ดึงมันดึงอันนี้
มันจะถือไฟไม่ต้องถือพวก
แล้วก็วิ่งเลยแต่ผมจะถือไฟ
โอเค
let's go
ถือไฟฉายให้ อุ้ยอะไรวะ อ๋อ อุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้สัสไอ้สัส
อ๋อใครตายเนี่ย อ๋อน่าสงสารจังเลยนะ
ไอ้เหี้ยดูดิ
เหยียบย่ำศพ
ไอ้สัส
แบกศพด้วย
ไอ้เหี้ย
เปิดประตูก่อนนะ
ไอ้เหี้ยดูดิ ไม่
รู้ศพอะไรเอาอะไรไปเดินเล่นหน่อย เอามันไปให้แมลงตอม อย่าเพิ่งรีบเฟสรอกูด้วย
เอ้าพี่แมนตายได้ไง
ตอนพี่ฟาดเนี่ย
ไม่ปิดบังด้วยไม่ปิดบังด้วย
ฆาตกรรม
ไม่
จาวิทเทเลอร์
ไม่ไม่มีการปิดบัง ตอบตรงๆเลย
โอ้โห
ไปพี่อยากฆ่าแมงมุมไหม
แมงมุมฝั่งโน้นน่ะแมงมุม
เดี๋ยวผมช่วย
ลองโดดไปหายายมันดู
เออแต่พี่รู้เปล่าแมงมุมมันสามารถเดินมาหาเราได้เลย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เชื่อพี่ก็ดูดิ พี่ก็ดูพี่ก็ดู
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่นมันเดินมาไม่ได้หรอกตัวมันใหญ่
โอ้โหตกใจหมด
ตีตีใหญ่นะคืออย่าโดนใหญ่นะ ถ้าเกิดโดนก็ตัวใครตัวมันนะพี่
ยังไงให้ถึงก่อน
ต้องโดดขึ้นไปก่อนแน่เลย
ไอ้พี่
ลุกหน่อยลุกหน่อยตีตีเออ
พี่พี่พี่กระโดดเออ กระโดดกระโดดกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมา
เออ
เออเออ
เออ
เออ
เออเออเออ
อ้าวมันนิ่งมันนิ่ง
เอาวะ
เอ้ยตี
เย้เลยเย้
ว่าโคพิชิต
ไปโดผู้ฆ่าเป็นมุม เอาไปโดด
มันเข้าหนีไฟนี่หว่าไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอ้า
โอ้
หัว
บัง
ยโอ้ย
หัวหัว
มึงนี่มันน่าสมเพชจริงเลยว่ะแมงมุมโง่
โอ้ยตกใจหมดคิดว่าเส้นอะไร
เฮ้ย กุญแจเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแป๊บ
อย่างนี้แจ๊ะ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 
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยนี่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 กุญแจกุญแจเปิดยังอ่ะ
นี่นี่เอาเอาเปิดเหมือนกัน
อ๋อประตูนี้อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยห้อง generator
นี่นี่อันนี้
เอาละ
ห้องเจน
เอาละ มีมีมีใครมีใครอยาก
จำทางออกได้ไหมเนี่ย
cover ผมบ้าง
เช็คของอยู่ครับ
กูมันต้องมันก็ต้องมีคนถือไฟคนหนึ่งนะ ไฟแรงๆคนหนึ่ง
ก็ไฟแรงคู่เลยอ่ะ อ่ะงั้นสำรวจก่อนดีกว่าสำรวจก่อนจำจำตรงนี้ไว้
งั้นงั้นผมว่าเราเราเดินสำรวจกันนะ
จะจะได้รู้ทางทางกลับจำได้ว่ามันต้องโดดปะเอ้ยมันมีทางทางหนีไฟเฮีย
ไอ้เหี้ยเหี้ยระวังระวังระวังพี่แม่ระวัง
Two thousand years later.
เฮียโคตรไกลเลย
ไกลเนี่ย
แต่ของมันดีมากเลยนะ
ของไปวางก่อนแล้วค่อยมามาช่วยกันมาช่วยมาช่วยกันรถไฟ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยระวังระวัง
มาแล้วมันมาแล้ว
ระวังเร็วโอ้ย
โอ้ย
กูอยู่ไหนวะ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น กูอยู่ไหนวะ
คนมันหักกูปะ มันหักใครไปแล้วอ่ะ
มันหักใครไปอ่ะ
คนอยู่ครบปะ
เดี๋ยวมีใครหายไปปะ
หายโดนหักต่อหน้าต่อตาเลย
กาย
กายหายคนปา flashlight
หายไปแล้ว
กาย
ไอ้เชี่ยคนปา flashlight กูหายอ๋อนี่ไงโอเคทางกลับตรงนี้
แก
แปลว่าเราเราต้องเอาเสร็จปุ๊บแล้วก็วิ่งมาวนมาทางเนี้ยได้ปะ
กายอยู่ไหน
อ่า save save เอาเอาของเอาของไปวางไว้ตรงหน้าเออวางไว้ด้านหน้าก่อน
เดี๋ยวเอาของไปเก็บกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้ เหี้ยมึงไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยมึงมาดักหน้ากูไอ้แม่ มึงมาดักหน้ากู
ไอ้เหี้ย แมลงก็มีกูก็โดนหักคออีกไอ้สัตว์แต่เซฟคนเดียวเซฟก็สงสัยว่าทุกคนหายไปไหนแล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเนี่ย
แม่งเอ้ยไม่รู้ตัวเลย
มึงโดนแมลงสาบไล่กูไล่แมลงสาบแม่งหักคอกูไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย นี่คนปา flashlight กูแม่งโดนรูดเป็นคนแรกเลย
จริงอยู่ก็แฟดเข้าตาเนี่ยก็มองตีนแล้วแท้
เออ
ก็เลยจะบอกเลยเอาของไปวางข้างนอกพอวางเสร็จปุ๊บเข้าไปเห็นในตัวนั้นสองตัว
โอ้โห ลบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เชี่ย
ต้องแยกจากกันแบบเดิมเนี่ย
ตาขาวสองตัวตาขาวสองตัวหักคอหักคอ
ไอ้แมนโดนแมงสาบไล่กูถูกแมงสาบกูโดนหักคอต่อไอ้เหี้ย
แล้วกูแล้วกูก็วิ่งไปแล้วแม่งก็ดักหน้ากูเว้ยกูจะกูกำลังจะวิ่งไปหาเซฟเลย
แล้วประเด็นคือ ประเด็นคือตาขาวสองตัวหักคอแบบ กรอบกรอบเลยอ่ะ นี่เข้าไปแล้วแบบ
ยังไม่ได้เจอหน้ามันเลยเหี้ย
นี่เข้าไปแบบรีบสะบัดเมาส์ออกเลยอะ
กูยังไม่ได้ดึงแบตเตอรี่ออกมาเลย
มาเห็นแค่มือเอง
เสียงดวงอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
กดอะไรเยอะ
กดจนกว่ามันจะเอา
ๆเอาสั่งแล้วโอเคได้ละ
เหรอวะ
เออ
<laughs>
มึงดึงไว้
โอเค
<laughs>
<laughs> เท่าไหร่วะ มาตีราคา สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อย
พอปะ
เกินพี่เกินเกิน
พอดิ
ไอ้เหี้ยรอดเว้ยเห็นไหมเห็นไหมมันความมันเป็นเพราะฉันเองอะ
มันสองร้อยสี่สิบเจ็ด
เฮ้ยกดเล่นอะไรนักหนาไอ้เหี้ยปล่อยแม่งอยู่ยาวอะไรไปโชคดี ตุ่ม <laughs> กดใหญ่เลย ปล่อยแม่งเลยยาว <laughs> มาอีกสักด่านแล้วเดี๋ยวเราพักกันไว้แค่นี้ถ้าเรารอดนะ
แค่นี้ก็จบสวยแล้ว
ทันรอดนะ <laughs> ทันรอด
มึงอยากให้มันจบไม่สวยเหรอวะนี่จบสวยแล้วจบที่ผ่านด่านผ่านภารกิจนี่ไงสวยสุด
จบเลย
อ่าได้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 โอเคพักกันไว้แค่นี้ก่อนก็ได้แม่งเดี๋ยวค่อยต่อ part หน้ากันได้วะ
ๆตัดเลย
หมา เจอหมา
กูบอกแล้วเห็นไหมว่ามันแย่ว้าย
แม่
เฮีย ไอ้สัส
โดนหมาส่วนผมนั่งรอ ไอไอหมาป่ามันโดนในที่ส่งของทับตายอ่ะ
เอ้าโดนที่ส่งของทับตายเหรอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ อย่าไปกลัว
เนี่ยเนี่ยมันมันโดนมันโดนที่ส่งของทับตายเนี่ยพี่ดูเฮ้ยทับ
ไอ้โง่เอ้ย ไอ้เหรอ
ไม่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 
ตายก็เฮียละ
ไม่โดนทับ
มีหุ่นถังเลยนะ ครับตาย ครับตาย มึงอยากให้มันจบไม่สวยเหรอวะนี่จบสวยแล้วจบที่ผ่านด่านผ่านภารกิจนี่ไงสวยสุดๆ